สวัสดีครับพี่น้องกิตติกับผมเพจ Facebook กิตติคนคำนวณครับ คลิปนี้มาเว้าถึงแนวทางรัฐบาลไทยครับผมประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคมเนาะ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ จริงๆแล้วผมแบ่งปันไปบน YouTube แล้วนะครับ และผมก็แชร์ไปบนหน้าฟีด Facebook แล้วแหละ หลายๆท่านก็อาจเห็นแล้วเนาะนะครับ แต่ว่าก็สิมาบอกให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นต้องชี้แจงก่อนนะครับ ผม เอ่อถ้าโพสต์ข้อมูลบน Facebook มันมีขีดจำกัดนะครับ มันมีข้อจำกัดบ่สามารถโพสต์ แบบนี้ได้นะครับผมนะ บ่สามารถโพสต์แบบนี้ได้ เอา กสิสลับกันไปนะครับ สลับกันไปกับการนั่งบอกให้ฟังนะครับผมอ่ากสิโพสต์ได้เยอะแหละ แห่งสิ เฮ็ดตลอดบ่ได้นะครับผม มันสิติดเหลืองนะครับ แจ้งเตือนนะครับ แล้วสิโดนแบนนะครับผมเนาะ ส่วนช่องอื่นที่เขาเฮ็ดได้อยู่อันนี้ผมผมก็บ่เข้าใจในระบบคือกันนะครับ ผมก็เฮ็ดได้อยู่เป็นบางครั้งนะครับ แต่พอนานๆไปก็สิ ก็สิจังได๋ล่ะ โดนเตือนย้อนหลังน่ะ <laughs> ส่วนสิไปหาคลิปพ้อหรือโพสต์ที่โดนเตือนพ้อเนี่ยเจอเนี่ยก็สิส่วนสิลบออกได้ก็โอ้บางทีก็ โดนหนักคือกันครับผม เอ้า stop วิดีโอไว้เบิ่งเอาเลยกันครับผม หยุดวิดีโอแล้วจดเอานะครับผม เอา สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เลขคาดการณ์หกตัว รัฐบาลไทยผมนำเสนอโดยเลขหกตัวนะครับ นะ เป็นอย่างต้องนำเสนอโดยเลขหกตัว เพราะว่ามันอยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไรได้อยู่ครับ และเพิ่มความเป็นไปได้ในการถูกหวยนะครับผม เพราะว่าผม ไม่รู้นะครับว่าหวยออกตัวไหนนะครับ เป็นการคาดการณ์คาดเดานะครับผม เลขคาดการณ์หกตัวครับ ศูนย์ สอง ห้า เก้า เจ็ด สี่ ศูนย์ สอง ห้า เก้า เจ็ด สี่ นะครับ ผมว่างเป็นวิ่งบนกับวิ่งล่าง ฟังละสองตัวนะครับ วิ่งบนนี่ ผมว่างศูนย์กับสองครับ ศูนย์ สอง เด่นศูนย์ ล่องสองครับ เด่นศูนย์ล่องสองวิ่งบนนะ เด่นศูนย์ล่องสองนะครับ ส่วนวิ่งล่างนี่ หากับเก้าครับ เด่นหา ล่องเก้าอ่ะ เด่นหาล่องเก้าตัวในวงกลมเนี่ยนะครับ คือตัวเด่นครับผม ตัวที่บริวงไว้ คือตัวร่องครับ สองตัวเน้นๆนะครับ มีคนคอมเมนต์มาอยู่ว่าตัวเน้นๆทำไมเยอะจังนะครับ ตัดให้อีกได้ไหม มันมีแค่หกตัวเองครับผม แต่แต่อยากตัดให้เอาตามเลขวิ่งครับพี่น้อง ศูนย์ สองบน หาเก้าล่าง ศูนย์ สองบนห้าเก้าล่างนะครับ ถ้าสิเรียนแค่สองชุดนี่ก็ ศูนย์สองกับห้าเก้านี่กลับพร้อมบนล่างพร้อมครับผมนะ ถามว่าหลายบ่หกชุดนี่ นะครับ ถ้าตามทุกอาจารย์นะครับประเทศไทยมีอาจารย์ใบหวยเป็นร้อย <laughs> นะครับตามจากสิบคนนี่นะครับ คนละสองตัวนี่เนาะ ก็เต็มหน้ากระดาษแล้วพี่น้องเนาะก็เข้าใจอยู่ เพราะเขาต้องเพื่อไว้นะครับ นะ เพราะว่าอย่างที่บอกไว้เนาะมันบ่มีผู้ใดฮู้ว่าหวยออกตัวใด การที่ทายว่าหวยสิออกตัวนั้นตัวนี้แล้วมันเป็นตรงกับผลฉลากพอดี นั่นคือฟลุกครับ ผมกับฟลุกคือกัน <laughs> ผมบ่เคยว่าผมแม่นนะมันบังเอิญนะครับผม บอกกันตามตรง เอาศูนย์สองห้าเก้านะครับผม ศูนย์ห้าสองห้าสองเก้าเก้าศูนย์เอาย้ำอีกทีหนึ่ง ศูนย์สองห้าเก้าศูนย์ห้าสองห้า สองเก้าเก้าศูนย์นี่คือสองตัวเน้นๆหกชุดครับอย่างที่บอกไว้ ถ้าว่ามันหลายหกชุดนี่เอาศูนย์สองกับห้าเก้าไปใส่งานพอนะครับบนล่างพร้อมกลับพร้อม ส่วนสามตัวเน้นๆครับหกชุดคือกัน ห้าศูนย์สอง เก้าศูนย์สอง สี่ศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สองนะครับอันนี้เน้นไปที่ศูนย์สองเป็นหลักเลย อีกสี่ชุดครับศูนย์ห้าเก้ากับสองห้าเก้า ศูนย์ห้าเก้ากับสองห้าเก้า นะครับผม ผมวางเลขหกตัวเนาะ คาดการณ์เนาะศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เอ่อ เก้า เจ็ด สี่ มีเลขหกตัวนะครับแต่ แต่บนกับล่างสิมีแค่สี่ตัวเนาะ เลขสี่กับเลขเจ็ดนี่เป็นตัวกันครับ สำหรับแนวทางเพิ่มเติมเฉยๆนะครับสำหรับแนวทางเพิ่มเติมเฉยๆ มันก็มีเป็นบางงวดนะครับ ที่ตัวกันกลายเป็นพระเอกนะครับนะ ตัวเด่นตัวเจาะตัวเน้น กลายเป็นตัวดับแล้วก็ ดับแนวเลย <laughs> ก็มีคือกันนะครับ มันบ่ได้เข้าทุกงวด ก็อาจารย์ดังๆหลายท่านก็บ่ได้เห็นว่าเข้าทุกงวดนะครับนะอันนี้ต้องยอมรับตรงๆเนาะ ผมเองก็บ่เข้าทุกงวดคือกัน งวดที่แล้วก็ได้ศูนย์หกนั่นแหละ ถ้าผู้ได้ติดตามผลงานอยู่ก็สิเห็นอยู่เนาะนะครับก่อนหน้านั้นสองงวดบ่เข้านะ งวดที่แล้ววันที่สองเนาะสองพฤษภา เดือนเมษายนน่ะบ่เข้าเลยนะครับเดือนเมษายนนี่ผมบ่ได้เลย มีแต่เลขติดเด่นซื่อๆอย่างบ่ได้สองตัวสามตัวนะครับ อันนี้ผมบอกความจริงนะครับเพราะฉะนั้น เรา ไม่โกหกนะครับ ตามนี้ เลขหกตัวบเด่นทั้งหกตัวแน่นอนครับ ห้า เอาศูนย์ สอง ห้า เก้า เจ็ด สี่ ศูนย์ สอง ห้า เก้า เจ็ด สี่ไม่เด่นทั้งหกตัวแน่นอน นะครับ ถ้าเด่นมากที่สุดคือห้าตัวเนาะสามตัวบนมีสามมีสามหลักเนาะถ้าเลขไม่ซ้ำไม่เบิ้ลไม่ตอมไม่หาม เด่นได้สามตัว สองตัวล่างก็มีแค่สองหลักหลักหน่วยกับหลักสิบ ถ้าเลขไม่ซ้ำไม่เบิ้ลก็ เด่นได้สองตัวเพราะฉะนั้นสามตัวบนกับสองตัวล่างถ้าเลขไม่ซ้ำกันเลยทั้งห้าหลักเนี่ย มีเลขสูงสุดได้ห้าตัวครับเพราะฉะนั้นหกตัวไม่เด่นทั้งหกตัวแน่นอน แล้วทำไมกิติมึงถึงเอาเลขมา หกตัว ก็ผมไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนเพราะฉะนั้น การเพิ่มจำนวนตัวเลข จึงเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการ ทายถูกนั่นเองนะครับนะ หลักการง่ายๆครับ เลขมัน มีโอกาส สูงสุดได้แค่ห้าตัวนะครับ ถ้าเป็นเลขตองเนาะสามตัวบนออกศูนย์ ศูนย์ ศูนย์อย่างนี้เนาะ <laughs> เอา มีความเป็นไปได้นะ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นี่ก็เด่นแค่ตัวเดียวเองจากเลขหกตัว ข้างล่างยังออกศูนย์ ศูนย์อีกอ้าวเอาไงล่ะ ทั้งบนทั้งล่างแค่ตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นที่ยกตัวอย่างเล่าให้ฟังก็คือว่า เลขมันมีโอกาสเด่นสูงสุดได้แค่ห้าตัวแต่ที่ยกมาทั้งหกตัว เยอะถึงหกตัวเนี่ยเพื่อเพิ่มความเป็นไปได้ในการถูก หวยถูกรางวัลเพื่อทายให้ถูกแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับผม ผมไม่มียานวิเศษนะนะครับมีคนทักผมมา อาจารย์มียานวิเศษไหมโอ้บ่มีหรอกครับ ผมนั่งเบิ่งผลสลากย้อนหลังนะครับ แล้วก็มาวิเคราะห์เอาเฉยๆ ที่มันถูกอ่ะมันอาจจะเป็นเพราะสถิติที่มัน สามารถจับต้องได้เฉยๆนะครับแล้วก็เป็นความบังเอิญที่จับตัวเลขถูกพอดีแค่นั้นเองครับผม นะครับเอา ใส่เวลาแปดนาทีเดี๋ยวจังไหนผมก็สิ ผมแบ่งปันไป YouTube แล้วสามารถไปดูที่ YouTube ได้นะครับนะเห็นกันเต็มตา ส่วน Facebook มันมีข้อจำกัดในการนำเสนอเพราะฉะนั้น จะเป็นการเล่าให้ฟังใครที่ติดตามอยู่แล้วก็น่าจะเข้าใจอยู่นะครับผมสวัสดีครับมันหมานสุภูสุขคนครับ